ตำนานแปดเซียน ภาคสี่ หลานไฉเหอ หลาน แปลว่าสีน้ำเงิน สีคราม ภาษาแต้จิ๋วออกเสียงน้ำ ส่วนในภาษากวางตุ้งออกเสียงว่าหลาม มีเกียรติประวัติของชาวจีนอพยพคนหนึ่งซึ่งโดยสารเรือมาเมืองไทย เขาใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงินเข้มแบบชาวชนบทจีน ระหว่างเดินเตร็ดเตร่มีคนร้องเรียกเขาด้วยภาษากวางตุ้ง ว่าคนที่สวมใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่นแหละ คำว่าเสื้อสีน้ำเงินออกเสียงหลามซาม เมื่ออดีตชาวจีนอพยพท่านนี้มีฐานะดีขึ้นในเมืองไทย ได้ตั้งนามสกุลว่าล่ำซำ อาศัยอดีตเรื่องเสื้อสีน้ำเงินเป็นสิ่งนำโชค คำนี้ยังกลายเป็นศัพท์แสลงของไทยหมายถึง คนที่มีฐานะดีมาก ความจริงเจ้าสัวท่านนี้ไม่ได้แซ่หลานนะครับ แต่แค่ชอบใส่เสื้อสีน้ำเงินเฉยๆ ไช่ แปลว่า เก็บ เด็ด รวม ส่วนมากใช้กับการเก็บดอกไม้พืชผักผลไม้ แต่บางทีก็เป็นศัพท์แสลงสำหรับชายเจ้าชู้ ชอบไปกุ๊กกิ๊กมีอะไรกับสตรีก็ใช้คำว่าไฉได้เหมือนกัน น่าจะตรงกับคำว่าชัยของไทยนั่นแหละครับ จึงมีการออกเสียงเช่นนี้ว่า หน้าชัยหัว ซึ่งฟังแล้วก็ทะแม่งทะแม่งชอบกลนะครับ เหอ แปลได้หลายอย่าง เช่น แปลว่าสุภาพ อ่อนโยน เข้ากันได้ เสมอกัน สามัคคี คำนี้มีความหมายดีมากในภาษาจีน แต่เมื่อถูกแปลงโฉมในเมืองไทยกลับเป็นศัพท์แสลงที่ไม่ดีนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ในเรื่องการประมูลราคาออกเสียงว่าฮั้ว มักเป็นข่าวอื้อฉาว ทำให้บางครั้งถึงกับต้องลาออกจากตำแหน่งกันไปเลย หลานไฉเหอเป็นเซียนหนุ่มรูปหล่อ ไม่มีบทบาทนักในคณะแปดเซียน แต่มาดังที่สุดตอนที่ยกคณะข้ามสมุทรถูกนางมารฉุดไปเพื่อจะบังคับข่มขืนใจให้เป็นสามีของนาง จึงเกิดสงครามใหญ่รบกันอุตลุด ขอเก็บไว้เล่าทีหลัง ตอนนี้มาดูเทวประวัติของเซียนผู้นี้ไปพลางก่อน ยุคราชวงศ์หนานถัง คริสตศักราช เก้าร้อยยี่สิบสาม ถึง เก้าร้อยสามสิบหก ยุคนี้อยู่ในยุคจลาจลแตกแยกหลังจากการสิ้นสุดของราชวงศ์ถัง แบ่งออกเป็นราชวงศ์อายุสั้นๆ ห้าราชวงศ์ ภาษาจีนเรียกว่าหู่ไต้ เพราะแต่ละราชวงศ์มีฮ่องเต้ครองราชย์กัน สองถึงสี่ องค์ ก็สูญเสียอำนาจเพราะถูกรัฐประหาร เซินเฟิน นักเขียนคนหนึ่งในยุคนี้ได้เขียนถึงเซียนหนุ่มหลานไฉเหอ เป็นเซียนที่มีท่าทางกระตุ้งกระติ้งกระเดียดไปทางลักเพศ การแต่งตัวก็ไว้ผมผูกเก้าเป็นแกะสองข้างเหมือนแฟชั่นสตรีจีนในยุคนั้น ชอบใส่เสื้อผ้าสีฟ้าสดใส ซึ่งดูอ่อนแอนนุ่มนวลชวนให้เห็นเป็นหญิงมากกว่า เวลาไปไหนยังหิ้วตะกร้าใส่ดอกไม้นานาชนิดส่งกลิ่นหอมฟุ้งมาแต่ไกล ย่อมไม่ค่อยมีใครอยากเชื่อว่าเป็นผู้ชาย หลานไฉเหอดูจากชื่อของเขายังอาจแฝงความหมายถึงตะกร้าใส่ดอกไม้ เพราะมีหลานอีกคำเขียนต่างกันเพียงน้อยแปลว่าตะกร้า ไฉแปลว่าเก็บรวบรวม ดังกล่าวมาแล้ว เหอใกล้เคียงกับคำว่าหัว แปลว่าดอกไม้ ยิ่งออกเป็นเสียงแต้จิ๋ว หัวกับหัวยิ่งใกล้เข้าไปมากขึ้นอีก การที่ผู้ชายส่ายเอวส่ายสะโพกถือตะกร้าดอกไม้ไปปรากฏตามที่ต่างๆจะให้ใครไม่คิดว่าเป็นประเทืองนี่หว่าคงยากเหมือนกัน นอกจากสวมใส่เสื้อคลุมยาวสีสดใสยังคงคาดเข็มขัดทำด้วยไม้หกชิ้นร้อยพวงติดกันแต่ที่แปลกมากก็คือสวมรองเท้าเพียงข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเดินเท้าเปล่า หลานไฉเหอชอบเดินพางร้องเพลงพางไปตามทางมือถือไม้กับขยับส่งเสียงป๊อกแป๊กให้จังหวะขณะที่เดินสายไปมาด้วยฤทธิ์สุราที่เฉิมเข้า ความอัศจรรย์ของเซียนผู้นี้ยังอยู่ที่มีไอลอยขุ่นอยู่รอบศีรษะ และตามตัวเหมือนมีหมอกปกคลุม เมื่อเวลาเดินไปตามถนนผู้คนชอบเดินแห่ตามไปบางคนพอใจได้โยนเศษสตางค์ให้ หลานไฉเหอก็นำมาผูกร้อยเป็นพวนยาวลากไปตามทางสตางค์หลุดหายก็ไม่สนใจจะเก็บ บางทียังเอาสตางค์แจกคนยากจนไปด้วยหรือเอาไปซื้อสุราดื่ม บางคนก็เห็นหลานไฉเหอลักษณะนี้ตั้งแต่เด็กแต่เมื่อตนเองแก่เฒ่ามาเจอหลานไฉเหออีกก็ยังเห็นเธอเออเขายังมีสภาพเหมือนเดิมเลยไม่แก่เลย ความแปลกสุดของหลานไฉเหอคือหน้าร้อนสวมเสื้อผ้าหนาเตอะหน้าหนาวกับลงไปนอนคุกบนกองหิมะ นักเขียนท่านนี้บอกว่าเมื่อวันสุดท้ายที่หลานไฉเหอจะกลับขึ้นไปบนสวรรค์นั้นเขามานั่งจิบสุราอยู่ที่ภัตตาคารริมสะพานคูเมืองสักครู่ใหญ่ก็มีนกเค่อหรือนกกระเรียนบินมาร้องส่งเสียงกังวานดังเสียงซึงไพเราะยิ่งหลานไฉเหอผุดลุกขึ้นถอดชุดเก่งประจำตัวออกทิ้งไว้หมด ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าข้างเดียวเข็มขัดไม้เสื้อผ้าอาภรณ์ตลอดจนไม้กับที่ขยับเสียงดนตรีโดดขึ้นขี่นกกระเรียนบินหายวับลับตาไป หลานไฉเหอเปลื้องผ้าออกหมดในวันนั้น ไม่รู้มีใครตาไวทันเห็นร่างเปลือยของหลานไฉเหอหรือไม่ว่าแท้จริงหลานไฉเหอเป็นเพศใดกันแน่ ผมลองวิเคราะห์ดูลักษณะของหลานไฉเหอแล้วเห็นว่าผู้เขียนเจตนาเขียนประชดถึงราชวงศ์ถังที่เสื่อมสูญไปหมาดๆเพราะฮ่องเต้ยุคนั้นนับตั้งแต่ถังหมิงหวงลงมาก็มีความวิปริตทางเพศเป็นฮ่องเต้ตุ๊ดหรือบางทีก็ไปเป็นเสือใบมั่วทั้งผู้หญิงและขันทีจนถึงเด็กหนุ่มๆรูปหล่อละอองค์ เมื่อลองแกะรายละเอียดของบุคคลโด่งดังบางคนในยุคนั้นจึงลองอ๋อว่าหลานไฉเหอน่าจะเป็นภาพรวมของสี่คนมารวมอยู่ในคนเดียวกันดังต่อไปนี้ สนมเอกหยางกุ้ยเฟยชอบดื่มสุราจนเมามายแล้วเดินเยื้องกายร้องเพลงแอ่นหน้าแอ่นหลังและชอบอาบน้ำนานๆ แช่น้ำร้อนสลับกับน้ำเย็นเป็นกิจวัตรเวลาแช่น้ำมีไอร้อนไอเย็นอบอวลตลอด ถ้าท่านไปเที่ยวเมืองซีอานต้องไม่พลาดไปชมพระราชวังหวาชิงสือ หรือสระใสสวย ที่เธอชอบลงไปสะสงสนานพระวรกายยังมีคนนินทาว่าเธอชอบอาบน้ำบ่อยเพราะขี้เต่าแรง ขึ้นจากน้ำแล้วยังต้องชโลมน้ำดอกไม้จนหอมฟุ้งไปทั้งตัวเพื่อกลบกลิ่นเต่า กวีเอกหลี่ไปชอบเขียนบทกวีเมื่อเสพสุราจนได้ที่ เมาแล้วไม่เกรงใจใครทั้งนั้นขนาดให้สมเอกหยางกุ้ยเฟยฝนน้ำหมึกให้ยังไม่พอต้องให้จอมขันทีเกาลี่ซื่อถอดรองเท้าให้ด้วย เกาลี่ซื่อจอมขันทีคู่พระทัยของถังหมิงหวงย่อมเป็นไปตามแบบฉบับของบิ๊กด้วนที่มีนิสัยขี้อิจฉาและอาฆาต การที่หลี่ไปหยามน้ำหน้าให้ถอดรองเท้าทำให้เขาผูกใจเจ็บมากเมื่อวันนั้นหลี่ไปเขียนบทกวีชมสนมเอกจนฮ่องเต้และนางพอใจมากได้ตบรางวัลให้หลี่ไปอย่างงามเกาลี่ซื่อกลับมากระซิบบอกหยางกุ้ยเฟยภายหลังว่ากวีบทนั้นไม่ได้ชื่นชมนางสักหน่อยแต่ยังเสียดสีว่านางเหมือนกับสนมแสบในยุคราชวงศ์ฮั่นหยางกุ้ยเฟยฟังแล้วอารมณ์บ่จอย ไปกอดทูลให้ฮ่องเต้ลงโทษหลี่ไปแทน หลี่ไปจึงต้องหลีกภัยหนีไปกินเหล้าเมายาเสียผู้เสียคนและตกน้ำหายลับไปในราตรีหนึ่งซึ่งมีพระจันทร์เต็มดวง จักรพรรดิถังหมิงอวงหรือถังสวนจงตอนหนุ่มฉกรรจ์ปรีชามากครั้นแก่หลงสนมเอกหยางกุ้ยเฟยซึ่งเดิมเป็นลูกสะใภ้แต่เห็นสวยงามเสน่ห์แรง จึงแยงจากพระโอรสมากอดหน้าตาเฉยตั้งแต่ได้นางมาเชยชมก็หลงลมเสน่ห์จนเสียราชการฮ่องเต้องค์นี้ยังเป็นศิลปินทรงโปรดปรานการร้องรำทำเพลงบทไล่บทกวีจึงโปรดให้หลี่ไปมาเข้าเฝ้าประจำในเวลาที่สำราญพระราชอิริยาบถส่วนพระองค์ จงเป็นเหตุให้มีการหยามน้ำหน้ากันดังกล่าว เรื่องนี้มีการเล่าขานกันมาผิดๆบางทีก็มีการเขียนว่าคนที่ฝนน้ำหมึกเป็นหยางกัวจงซึ่งเป็นพี่ชายของหยางกุ้ยเฟย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่หยางกัวจงจะเสอะไปเฝ้าในเวลาที่เป็นการส่วนพระองค์เพราะไม่ใช่เวลาราชการ หมอนี่นอกจากเฉลียแล้วไม่มีฝีมืออย่างอื่นจึงไม่เป็นที่โปรดปรานให้เข้าเฝ้าถึงวังในการกินบ้านผานเมืองของหยางกัวจงจึงเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เกิดการทำรสช เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นจึงมีอยู่แค่สี่คนได้แก่ฮ่องเต้สนมเอกกวีเอกและจอมขันทีมีคนอื่นๆอยู่บ้างคือพวกกำนันและขันทีน้อยคอยปฏิบัติเสิร์ฟสุราอาหารและเล่นมโหรี หลานไฉเหอจึงเป็นภาพรวมของคนทั้งสี่นี้ดังกล่าวโดยเฉพาะเรื่องสวมรองเท้าเพียงข้างเดียวให้เป็นจุดสังเกตแปลกกว่าคนอื่น ย่อมเป็นการชี้ให้เห็นถึงตอนที่ขันทีเกาลิซื่อต้องถอดรองเท้าให้หลี่ไปถ้าสวมรองเท้าทั้งสองข้างหรือเปลือยเท้าทั้งสองข้างก็ไม่มีใครไปนึกอะไรเกี่ยวกับรองเท้า ผู้เขียนจีนจึงมักเขียนนวนิยายหรือบทกวีโดยมีภูมิหลังบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของคนเด่นคนดังเสมอบางทีเขียนจากคนร่วมสมัยบางทีก็เขียนจากคนในอดีต ยุคราชวงศ์หยวนสมัยมองโกมีอำนาจได้มีบันทึกเรื่องของหลานไฉเหอว่ามีนามจริงว่าสีเจียน เป็นพระเอกงิ้วที่โด่งดังในยุคนั้นวันหนึ่งถูกว่าจ้างไปแสดงในงานฉลองวันเกิดของเจ้านายใหญ่ชาวมองโกคนหนึ่งปรากฏว่าเล่นงิ้วไม่เป็นที่พอใจจึงถูกโบยตีจนสาหัสต้องเลิกเล่นงิ้วไปปลีกวิเวกเลียแผลเสียนานจนนั่งพบกับ ฮั่นจงหลีมาเชิญชวนไปเป็นเซียนจึงรีบเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าตามไป ซีเจียนพระเอกงิ้วรายนี้ก็ออกจะตุ้งติ้งไปหน่อยจึงมีคนทักทีว่าเป็นตุ๊ดพวกเจ้านายมองโกซึ่งค่อนข้างกระด้างจึงไม่ค่อยชอบหน้าเป็นทุนเดิม เมื่อเรียกมาแสดงเห็นท่าทางอรชรอ่อนแอนจึงจิบปากจิบคอร้องเพลง งิ้วว่าหมั่นไส้จึงพานหาเรื่องทุบตีดังกล่าวก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเจ้านายมองโกรายนี้เป็นพวกตุ๋ยหลังจากดูงิ้วแล้วจับพระเอกไปทารุณกรรมทางเพศจนยับเยินก็เป็นไปได้เหมือนกัน ผู้เขียนคงเป็นแฟนงิ้วที่มีความสงสารเลยเขียนบทให้พระเอกสี่เจียนเป็นคนเดียวกันกับหลานไฉเหอแล้วถูกฮั่นจงหลีทาบทามพาไปข้ามคณะแปดเซียนหลุดจากโลกมนุษย์ที่ชอบกดขี่ข่มเหงผู้อ่อนแอกว่าไปเลย ยังมีนิยายฮิตเรื่องหนึ่งซึ่งพระเอกชื่อคล้ายๆกับพระเอกงิ้วสี่เจียนแต่เป็นสี่เซียนในเรื่องไปเสือจ้วนนางพญางูขาว โดยนางงูขาวมันหลงเสน่ห์พระเอกสี่เซียนแต่ในที่สุดก็ถูกพรากจากกันนิยายเรื่องนี้ฮิตมากที่มีการจับแพะชนแกะอีกตามเคยให้หลานไฉเหอถูกนางงูปีศาจจับไปเพื่อบังคับขืนใจให้เป็นผัวขณะที่คณะแปดเซียนข้ามสมุทร โดยเหตุที่หลานไฉเหอเหมือนมีสองเพศในร่างเดียวแบบชายสวยหรือหญิงหล่อเป็นเหตุให้ถูกผู้ร้ายลักพาตัวไปคราวนั้น ซึ่งจะมีเรื่องพิสดารพันลึกเล่าให้ฟังหลังจากที่แนะนำตัวไว้ครบทั้งแปดเซียนแล้วเพราะเป็นตอนสุดยอดสนุกของโปยเซียน ทำให้กลายเป็นคณะเซียนที่อมตะสืบมาถึงทุกวันนี้ ยุคราชวงศ์หมิงชิง ช่วงปลายราชวงศ์หมิงต่อเนื่องขึ้นจากราชวงศ์ชิง ภาษาไทยเรียก เม่งมวดเซ็งชอ มีผู้เขียนไว้ว่าหลานไฉเหอเป็นชื่อฉายาในการเล่นงิ้วตัวจริงของเฉินเถา แต่รายนี้ไม่มีใครสนใจนักจึงเงียบหายไปในไม่ช้า ไม่มีใครคุยถึงเฉินเถาแต่เล่าถึงพฤติการของเขาในทำนองลักเพศ ชอบใส่เสื้อสีฟ้าสดถือตะกร้าใส่ดอกบัว เพราะคำว่าดอกบัวออกเสียงว่าเหอ แต่เขียนต่างกันจึงมีบางคนพยายามเขียนชื่อหลานไฉเหอใหม่โดยใช้คำว่าเหอที่หมายถึงดอกบัวแทน ยังมีไฉอีกคำหนึ่งซึ่งแปลว่าสีสันสายรุ้ง เขียนคล้ายกับไฉในชื่อของเซียนผู้นี้จึงมีบางคนคิดแปลงชื่อของเขาใหม่โดยใช้ไฉคำที่ว่าเพื่อเน้นในเรื่องที่เซียนหลานชอบใส่เสื้อสีสุดฉาดพร้อมด้วยกระเช้าดอกไม้หลากสีสันแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรเช่นกันในที่สุดจึงต้องเป็นหลานไฉเหออย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ เรื่องราวของหลานไฉเหอที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในตอนหน้าจะเล่าเรื่องราวของหลานไฉเหอในรูปแบบนวนิยายโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ